รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่ให้กับ Garmin Forerunner สองสามห้า นะครับ ที่ หน้าจอแตกนะครับนี่นะฮะ หน้าจอแตก กระจกนะครับนี่นะฮะ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ พร้อมติดฟิล์มกระจกนะครับนี่นะฮะ ก็ติดเสร็จเรียบร้อยตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ก็กด นี่นะฮะ ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ ตรงนี้ ถอดสายชาร์จนะครับนี่นะฮะก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังคงทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ไฟพื้นหลัง backlight ก็ทำงานนะครับ อันนี้นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยเซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะ ก็กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำงานได้ตามปกติย้อนกลับ นะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ ก็ ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ